สบายดีพ่อแม่พี่น้องกับสบายดีเบิดทุกท่านเด้อบ่ว่าอยู่ลาวอยู่ไทยอยู่ต่างประเทศพี่น้องบ่พอกับซ่องน้องคำคือเก่า
คิ้วมันออกมาแล้วเอาเข้าอีก
มื้อนี้ พากันไปใส่เนาะทีมงานทีมงานสายลุย
เบิ่งเบิ่งเบิ่ง
ทีมงานจะทายทำมือ
ยกขึ้นร้อยกุน
เมื่อทายทำอยู่นะเลยเนี่ย
เออ
และอวดซะแนวสิพาลานไปสักใดอีกเลยพี่น้องเอ้ย
มาดีพี่น้อง มาลูกพลานเมื่อทายทำอยู่นะมือีนี่
สบายด
<laughs>
ไป เมื่อทายทำปัดแสดงดูหนัง
มาลุง
โอ้คิวก็อยากพอนางพอคิว
มาละคร
ไป
กิ้วก็กิ้ว
นั่งแล้วนะ นี่อ้อยอิงก็ได้นี่อิงอันนี้เนี่ยเออ ไป
ลึกนี่
พอแล้วบนน่ะขึ้นเลยบ่
เจ้าน่ะนั่งนะเนี่ยเจ้าน่ะนั่งเออ
เออ คิวก็จากนั่งก็คิวก็เบิ่งเบิ่งจะพา งานนั่งก่อนเออ
เออ อ่าคิวก็สิไปละบาดนี้ <laughs> บายโอ้ยยายจังไดก็รับได้แล้วนะ สิบโมงแล้วเด้นี่
เออ กลับกันเด้อ
ไหลลงคลองซะเด้อนะ
เด้อ
คิวสองไปเด่นอยู่หน้าถาแม่เด้อแม่ไปขายมะกะโพดกันเด้อ แม่สิไปขายมะกะโพดก่อน มาเถอะ ไปแบบนี้ ทีมงานกองถ่ายคนนะ <laughs> ไปไปไปถ่าย <laughs> อิ๊ว พากันออกมาหน้าเลย พากันออกมาหน้าตอนนี้น้องคำกำลังอัน น้องคำกำลังอันอาเก็บหมากกะโพดใส่ถุงเนาะสิไปขายหมากกะโพดก่อนแต่ว่าสิบ่ได้ถ่ายให้เบิ่งเด้อปะลุงเอ้ย ทั้งขี่รถ ทั้งขี่รถทั้งอันนั้นเนาะ <coughs> สิบกว่าธงประมาณสองร้อยแหละ เป็นเงินบาทก็สิประมาณสองร้อยบาท กำลังต้มอยู่ กำลังต้มอยู่ปะลุงไอ้ตัวนี้ นี่ก็มาแต่ขายหมากกะโพดแล้วตอนนี้ก็ได้เบิดอันนี้คือหมากม่วง <laughs> เบิดแล้วแต่ว่าเฮาสิมานับเงินให้เบิด เบิดแล้วพี่น้องเอ้ยน้องคำไปขายหมากกะโพดมื้อนี้ก็ได้ มื้ออื่นอีกก็สิไปขายอีกเพราะว่าหมากกะโพดมันแก่บ่ได้เนาะย่างไอคิวกับมื้ออื่นจักไผสิเอาให้ก็บ่ฮู้ จักไผสิเอาไอคิวให้ <laughs> สิไปขายอีกมื้ออื่นเฮาสิมานับเงินว่าเฮาสิได้จักบาทมาเบิ่งนำกัน อืมปลดหมวกก่อน เหมือนโจรนะสัน ปลดหมวกก่อนท่านผู้ชมเอ้ย มานับเงินเหมือนก่อนมากระโพดอ่ะ สอบกาหมดแดงหนึ่งน้องคำปีนมาเศร้า มาสิได้เท่าใดเนาะ มาสิได้จักบาท มาเบิ่งนำกัน ขึ้นนี่ประมาณนั้น เก้าสามสิบสี่สิบ มาเบิ่งนำกันเลย สองร้อย สองร้อยสี่สิบ สองร้อยหกสิบ สองร้อยแปดสิบ สามร้อย สามร้อยยี่สี่สิบบาท ป้าลมแห้งกันเลยอยู่นอกนะคะผู้ชม ได้สามร้อยสี่สิบบาท เงินค่าแรงตัวเองเมื่อนี้ เงินค่าแรงน้องคำไปขายหมากกะโพด เติมน้ำมันอีกห้าสิบบาทหักออก เหลืออยู่สองร้อย สองร้อย เก้าสิบบาท หักออกสี่สิบบาท เบิดค่าแรงอยากกินเพ้อก็บ่ได้กินพี่น้องเอ้ยอยากกินเพ้อก็อดไว้ เพราะว่าหน่อยก็ซื้อนมให้ไอคิวอีก อันนี้ขึ้นน้องคำถือไปทอน ห้าสิบบาท ได้อยู่สองร้อยเก้าสิบบาท ที่จริงได้อยู่สองร้อยเก้าสิบบาทท่านผู้ชมนี่แหละเศร้าค่าเศร้าขาย ป้านิบเขาจะยังต่อเนาะทุงเศร้าบาทก็ต่อ ได้ค่าพุยน้องคำว่าแสนไม่ได้ค่าพุย นี่ฮะก็ได้สองร้อย เก้าสิบบาท ค่าพุยค่าน้ำมันดูดจักดูดน้ำน้ำมันดูดน้ำจะเสียเท่าไรแหละให้หนึ่งค่ะ อีกสองสามแถวนี่แหละ ท่านผู้ชมเลย ตอนนี้น้องคำกะ มาเฮือน กะสองหน้าอีกเพราะว่าป้ายคิ้วไว้น้ำยาอยู่หน้าน้องคำก็สิเอาป้ายคิ้วอีก น้องคำเขามาเกลือหมู น้องคำก็สิออกแล้วบัดนี้ น้องคำเขามาเกลือหมูน้องคำก็สิออกเมื่อหน้าแหละยังบ่ได้กินข้าวเช้าท่านผู้ชมเว้ย หิวข้าวสิเป็นเอิญไปไปกินข้าวนำกันว่าสิกินข้าวมันยังกับบ่ฮู้ พาเบิ่งแนวอยู่แนวกินก็เด้อบัดนี้ ลงทุน แล้วก็เสียง หากินข้าวกินน้ำก่อนเนาะไปกินข้าวกินน้ำก่อน หิวข้าวแห้ง โอ้ยหิวข้าวจนเพลียพี่น้องเอ้ย บ่ได้กินข้าวเช้า แกงขี้เหล็ก มากินข้าวนำกันมามั่ง กินข้าวนำกันปะลุง หิวข้าวแห้งเมื่อยจนพลอย มากินข้าวนำกันเด้อ ตอนนี้ก็เพลมาหรือบ่ายแล้วไปจ้ะ อ่อมขี้เหล็กแซ่บๆพี่น้องเอ้ย ของฝากจากย่าเพิ่น เพิ่นเอามาให้กินเพิ่นแบ่งมาให้กิน อ่อมขี้เหล็กของบ้านนอกบ้านนาเรา อืม แซ่บ กินข้าวแรกก็เสียวป้าไอคิวอีก ป้าไว้น้ำยาเพิ่น พอไอคิวมันเป็นคุณละหัว เพิ่นอยากไปเรียกซอยอ้าวนะ ไม่ซอยปู ต้มแห้งอะไรพี่น้อง อืม มื้อเช้านี่บ่ได้กินอยากเลย ข้าว ก็อยากแต่งให้สั่งให้ไอคิวออกหน้าน้ำปูเนี่ย ก็อยากต้มหมกข้าวโพด บ่กินบ่อยากให้ขาวซ้ำ ในไล่เวียกแล้วก็บ่อยากขาว อันหิวติ เนาะท่านผู้ชม มันกินข้าวมันกันมาเลย อยู่ใกล้อยู่ไกล หิวข้าวกินน้ำกินน้ำไป อืมลม ผัดมาเป็นหัวเป็นหัวอยู่ เพื่อจะจักนั่นขี้ฝุ่นจนหัวแดง อืม มีหนังอีก อืม หิวข้าว มากินข้าวนำกันมั้ง ใส่ไข่หมูแดงกำลังเค็ม มามามา กินข้าวนำกัน หิวข้าวหิวข้าว เอ้า โอ้ย ลืมพี่น้อง กินข้าวเย็นตั้งแต่เมื่อคืนนี่ ข้าวเต้งหนึ่งบัดอยู่นอกพุ่น โอ้เป็นแห้งละบาดนี้ อืม สั่งดอก อืม แซ่บคือเก่า ก็จิ้มผัวเรียกกับว่าแซ่บบัดนี้ข่าวก็คือว่าแซ่บอยู่ <laughs> เป็นอะไรบอก กินผัวเรียกแต่บ่แซ่บ อันยังมาไหวก็ยังคือเก่า ว่าซิวข่าวแบบนี้กับบ่ยัง มาเช้านี่กินบ่แซ่บบ่ได้กินข้าวเช้า เห็นเรียกว่าละเมื่อยพอกินยากพี่น้อง อืมนม เปิดโพ ต้มแห้งไหม เมื่อวานเนี่ยน้องครับมือมือซื่นนี่เนาะ น้องครับกลางสองมานา เล็กหน่อยนักเรียนขี่รถแข่งกัน ที่ลังกาในหนาเงิน รถล้ม มีคนหนึ่งในแค่ฮักขึ้นมา เรายากนะพี่น้องเลย ลมลมมาเล็กหน่อยขี่รถแข่งกัน อืม ข้ามยากเหรอบ้าง คือรีบอิ่ม อืม เป็นยังไง เอาเลยพี่น้องคลิปนี้น้องคำก็จะได้ขอจบคลิปเพียงสำนี้เด้อฝากเบิ่งฝากส้มฝากเป็นกำลังใจให้น้องคำเด้อกล่าวคำว่าสบายดี เพื่อสมองสุบอลสุขุสุขคนเด้อจ้าเด้อ อิ่มแล้ว ลงไปกินข้าวเย็นจนอิ่ม